เรามาพูดถึงอาการปวดข้างในสะบักก่อน ส่วนใหญ่แล้วครับมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะ ตัวหมอนรองกระดูกปวดร้าวลงมานี่ก็ได้ หรือว่าที่เจอกันบ่อยๆเลยก็คือตัวกล้ามเนื้อแหละครับ ตัวกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะดึงสะบักเข้าไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ครับ แบบนี้ค้างนับ1ถึง20ค้างนับ 1 2 3 อันนี้ไม่ต้องทำนานนะครับ เพราะมันจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อเราทำค้างไว้ประมาณนับ1ถึง10 นอกเหนือจากการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็คือการประคบอุ่น แล้วก็การนวดเข้าไปที่กล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งจะทำให้เลือดไปเลี้ยงได้มากขึ้น มีคนไข้ถามมาว่ามีอาการปวดที่บริเวณนี้ครับ บริเวณสะบักด้านในตรงนี้ แล้วเราจะแก้อาการกันแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดสะบักทางด้านในแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรามาพูดถึงอาการปวดข้างในสะบักก่อน ส่วนใหญ่แล้วครับมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะ ตัวหมอนรองกระดูกปวดร้าวลงมานี่ก็ได้ หรือว่าที่เจอกันบ่อยๆเลยก็คือตัวกล้ามเนื้อแหละครับ ตัวกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งอาจจะมีหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ได้นะ แต่ว่าจะมีกล้ามเนื้อตึงกล้ามเนื้ออักเสบอยู่ที่ด้านในนะครับ กล้ามเนื้อตรงนี้เราเรียกชื่อว่า rhomboid rhomboid มี rhomboid major rhomboid minor นะ major อยู่ข้างล่าง ตัวใหญ่ major ตัวใหญ่ ตัวเล็กอยู่ข้างบนทำหน้าที่ในการดึงสะบักเข้าข้างหลังแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เราครับนั่งทำงานอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานนะไหล่ห่อคอยื่นแล้วอยู่ท่าเดิมนานๆ แล้วกล้ามเนื้อทางด้านหลังจะถูกยืด มันยืดอย่างเงี้ย มันถูกยืด ยืดค้างกันนานๆ แล้วก็จะเกิดอาการเกร็ง อาการเกร็ง เกร็งมากๆ เกร็งมากๆ เข้าเกิดขมวดกันเป็นปมเป็นก้อน เป็นก้อนปุ๊บ เลือดไปเลี้ยงไม่ได้ ปวดขึ้นมาเลย แต่ว่าถ้าเผื่อเลือดยังเลี้ยงได้อยู่ แต่เป็นก้อนอยู่ เราไปกดนะ ไปนวดแผนไทย นวดอะไรก็ตามให้เพื่อนกดให้ หรือเอาลูกบอลนวด เราก็รู้สึกว่ามันปวดร้าวลงมาได้ ปวดในสะบักรอบๆสะบักแผ่ซ่านออกมาได้ อาการพวกนี้เรียกว่ากล้ามเนื้ออักเสบครับ ดังนั้นที่ผมจะสอนวันนี้ก็คือการจัดการกับอาการกล้ามเนื้อรอมบอยพวกนี้อักเสบครับ ซึ่งมันเป็นกลุ่มหนึ่งในโรคอะไรครับออฟฟิศซินโดรมนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเจอกันบ่อยมาก แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันอาจจะเป็นจากหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทก็ได้ ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ย หรือว่ามันเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทไม่ได้เป็นรอมบอยอักเสบ จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถจะแยกเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ แต่ถามว่าถึงเป็นกระดูกคอเสื่อมแต่มีอาการตึงได้ไหมเป็นได้ทั้งสองโรคได้นะ แต่เราจะ อยากตรวจใช่ไหมว่าเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นไหมไม่ยากวิธีการในการตรวจหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นถ้ามันเป็นเยอะๆนะเป็นเยอะๆเลยคือแค่หันหน้าเนี่ยดูเส้นประสาทตรงนี้ เส้นประสาทตรงนี้ ตัวนี้คือหมอนรองกระดูกต้นคอเห็นไหมฮะนะฮะถ้าเผื่อเรานะใช้ให้กดคอลงมาหรือปิดรูตรงนี้ให้มันแคบลงมา ถ้ามันมีอาการปวดมากขึ้นนะครับ แสดงว่ามีการกดทับเส้นประสาท ดังนั้นลองทำแบบนี้วิธีการทำไม่ยากก็ให้เรานะตัวตรงๆยืดอกนะครับ แล้วหันหน้าประมาณนึงนะประมาณนี้จากหน้าตรงๆหันประมาณนี้แล้วก็เงยคอขึ้น แค่นี้ครับ มันจะมีอาการปวดร้าวลงมาที่คอแบบนี้นะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีการกดทับเส้นประสาทนะ แต่ถ้าใครที่แบบ ไม่ได้กดทับไม่ได้อะไรหรอกจะรู้สึกตึงๆแค่บริเวณต้นคอแค่นี้นะฮะหรือว่าถ้ามีใครมากดที่บริเวณหน้าผากตรงนี้นิดนึงเนี่ยจะเป็นการ compression คือการกดเส้นประสาทลงไปอีกมันจะทำให้มีอาการปวดร้าวเลยแล้วถ้าเผื่อเรากลับมาท่าเดิมแล้วก็ทำการยืดคอไปข้างหน้าหรือว่าลองเก็บคางเบาๆอาการพวกนี้มันจะหายไปเนี่ยก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่บริเวณต้นคอร่วมด้วยแหละ นะครับแต่ถ้าใครที่ทำแล้วอุ้ยไม่มีหรอกจะมีแค่ปวดตรงนี้แหละลึกๆมาทำตามนี้เลยไม่ยากเหมือนกันนะครับวิธีการก็คือเราจะยืดกล้ามเนื้อตรงที่มันตึงกันเป็นปมอ่ะให้มันคลายนะครับเสร็จแล้วเราจะทำการเกร็งกล้ามเนื้อให้เลือดมาเลี้ยงมากขึ้น เป็นเทคนิคของกายภาพบำบัดเลยนะดูนะ เริ่มต้นง่ายๆอ่ะพานั่งทำนะวิธีการนะครับให้เรานะเริ่มต้นโดยการเหยียดแขนไปข้างหน้าก่อนแล้วก็เอามือครอสไปด้านตรงข้ามแล้วใช้มือด้านที่ไม่มีอาการปวดดึงเข้าหาตัวแค่นี้เองครับ ง่ายๆค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน ยืดนะมันจะทำให้ตัวปีกสะบัก เปิดออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราต้องทำประมาณ10 ครั้ง เพื่อจะให้ได้อยู่ประมาณสัก100 วิใช่ไหมจริงๆเราควรจะทำทั้งหมดรวมๆประมาณสัก2 นาทีครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะคลายตัวถ้าเราทำแค่5 วิ 10 วิกล้ามเนื้อยังไม่คลายเลยมันก็ตึงเหมือนเดิมดังนั้นเราต้องคลายเขานะวิธีการนอกเหนือจากการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็คือการประคบอุ่น แล้วก็การนวดเข้าไปที่กล้ามเนื้อนะครับซึ่งจะทำให้เลือดไปเลี้ยงได้มากขึ้นได้เหมือนกันโอเคนะอันนี้ท่าที่1เนาะท่าที่2ครับท่าที่2ให้เราลองอย่างนี้นะครับเอามือนะจับมาข้างหลังตรงนี้แล้วก็เอียงสะบักไปด้านตรงข้ามตรงนี้เราจะทำการยืดทางด้านใต้เขาเนี่ยนิดนึง แบบนี้ ตึงไหม ลองทำตามกันดูนะ ค้างนับ1 ถึง 20แล้วผ่อนนะครับแต่ตรงนี้ ยืดตึ๊บ เห็นไหมฮะผมจะยืดตรงสะบักทั้งนั้นเลยนะสะบักก็คือตรงแถวเนี้ยใต้สะบักนี่ลองดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วผ่อนถ้าใครทำนานกว่านั้นได้ก็ดีนะครับนับ1 ถึง 30เลย5เซตอย่างเงี้ย มันก็จะได้พอดีเลย โอเคเนาะพอได้นะครับ ท่าที่2แล้วนะท่าที่3ครับ เหยียดแขนไปข้างหน้าก้มตัวลงไปจับที่บริเวณขาตัวเอง นี่เหยียดแขนไปข้างที่มีอาการปวดจับขาตัวเอง แล้วก็สไลด์ขาตัวเองลงไป เหยียดแขนออกไปมันจะตึงที่บริเวณสะบักมากเลย ตึงตรงเนี้ยตึงตรงเนี้ย ตึงปวดมาก ให้เรารู้สึกว่ามันปวดปวดตึงๆนะอย่าเอาถึงขั้นเจ็บแบบเหมือนกล้ามเนื้อจะฉีกยังไม่เอานะครับค้างไว้นับ1 ถึง 20แล้วก็ผ่อนโอเคไหมครับอันนี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะ ให้กล้ามเนื้อที่มันตึงมันคลายตัวนะครับ แล้วก็ผ่อนทำ5เซตเหมือนกัน โอ้ผมรู้สึกว่าตึงมากเลย ใครที่ไม่ปวดนะถ้ายืดพวกนี้มันอาจจะเจ็บระบมได้นะครับ 2-3 วันมันก็ดีขึ้นดังนั้นเวลาทำเบาๆอย่าทำแรง โอเคไหมพอได้ไหมหรืออาจจะอย่างนี้ก็ได้ใช้ขาไขว่ห้างอย่างนี้แล้วก็เอามือนะวางแล้วก็บิดลำตัวไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ ก็จะตึงที่บริเวณสะบักมากเลย นะครับค้างไว้นับ1 ถึง 20แล้วก็ผ่อน5เซตแต่รู้สึกโดนมากเลยนะถ้าใครปวดเนี่ยโดนมากแนะนำว่าให้ประคบอุ่นหรือ ทายาหรือบาล์มฉีดสเปรย์เข้าไปให้มันแบบเย็นๆอุ่นๆนิดนึงนะครับแล้วมายืดมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเบาขึ้นลดปวดได้ดีขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกนี่คือ immediate หมายถึงว่ามันได้ชั่วคราวประมาณวัน2วันเดี๋ยวมันก็กลับมาปวดดังนั้นถ้าเราทำทุกวันจะดีมากนะครับแล้วก็ลดการใช้งานนิดนึงต่อไปท่าที่5เอามือประสานกันแล้วก็เหยียดไปข้างหน้าก้มตัว แบบนี้ดูออกนะครับ อย่าสะบัก ยืดอก หายใจออกยาวยืด นะฮะจะเห็นได้ว่าท่าที่ผมสอนทั้งหมดเป็นท่ายืดหมดเลยเนาะ เอ๊ะแล้วไหนที่บอกว่าจะเกร็งกล้ามเนื้อทำยังไงมาดูกันนะเดี๋ยวต่อไปแล้วนะ พอได้ไหมผมสอนหลายท่านะครับใครที่ทำท่าไหนรู้สึกว่าเจ็บหรือว่าไม่โดนก็เปลี่ยนท่าได้นะเปลี่ยนท่าได้ต่อครับเดี๋ยวผมยืนแล้วนะทีนี้ต่อนะครับให้เอามือไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็ ยกแขนขึ้นเราจะยืดที่บริเวณหน้าอกนะแล้วก็จะดึงสะบัก เข้าไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ครับดึงสะบักเข้า แบบนี้ค้างนับ1 ถึง 20ผ่อน อึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9ไปถึง20อุ้ยเวลาออกกำลังกายนะผมแนะนำว่าแบ่งเวลาไว้ประมาณสัก20นาที30นาทีนะครับออกจนรู้สึกว่าเหงื่อมันออกแล้วอะอาการปวดมันจะดีขึ้นมากเลย นะครับเราก็ไม่ต้องไปหานักกายภาพแล้วเราสามารถจะบริหารได้เองแต่ว่าถ้าใครที่มันระบมมากๆปวดมากๆยังไงก็ต้องให้เขาช่วยก่อนนะไม่งั้นปวดมากๆระบมมากมาทำโอ้เจ็บอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเนาะแต่ถ้าใครที่แบบเป็นหายๆครับแนะนำให้มาทำเลยง่ายมากอ่ะได้นะพูดไปนานท่าต่อไปครับยังเป็นท่าดึงสะบักเข้าหาตัวนะเหยียดแขนไปข้างๆกางแขนออกในลักษณะนี้ หมุนไหล่ แค่นี้เอง ดูออกไหมเอาใหม่นะ ถ้าด้านหน้านะ กางแขนปึ๊บหมุนไหล่ดึงสะบักไปข้างหลังแค่นี้ค้างไว้นับ1 ถึง 10แล้วผ่อนกลับมาอ่ะดูด้านข้าง เหยียดแขนไปข้างหน้ากางแขนออกหมุนไหล่ไปข้างหลัง ค้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถ้าใครอยู่ได้นานยิ่งดีครับทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้ โล่งแล้วนะต่ออีกสักท่าหนึ่งครับ ใช้ผ้าขนหนูแบบนี้ ยกแขน ยกขึ้นไปเหนือศีรษะแล้วดึงลงไปข้างหลังในลักษณะนี้แล้วก็ดึงลงมาให้มันต่ำกว่าหัวไหล่ เดี๋ยววันหลังจะมาสอนเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะบัก ปึ๊บ โอ้ตึงมากแบบนี้เลยครับใครทำ ลองดูนะดีเลย เหมือนเราถอดเสื้อ อุ้ย <laughs> ค้างนับ1 2 3อันนี้ไม่ต้องทำนานนะครับเพราะมันจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อเราทำค้างไว้ประมาณนับ1 ถึง 10แล้วก็ผ่อนนะครับสัก 3-5 เซตก็พอ ผ่อน แล้วรีเช็คนะอีกครั้งสุดท้ายก็มายืดกล้ามเนื้อนิดนึงก็พอนะครับเพราะว่าการเกร็งกล้ามเนื้อมากๆบางทีกล้ามเนื้อมันจะค้างเกร็งตัวนานครับเวลายืดเอามือมาจับไหล่เหมือนเดิมจับที่ศอกแล้วบิดลำตัวนิดนึง ก็จะตึงมากขึ้นแค่นี้ โอเคไหมและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.